สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูแอนนะคะอ่าวันนี้ อี พี แรกนะคะ วิชาสุขศึกษานะคะ จะเรียนรู้เกี่ยวกับโควิดนะคะ สองพันสิบเก้า จากที่นักเรียนดูวิดีโอนะคะ สื่อการสอนแล้วก็ทำแบบทดสอบนะคะอ่าเกี่ยวกับโควิดนะคะ อีกอย่างหนึ่งครูแอนก็จะมาสอนวิธีการล้างมือนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวจะมาดูว่าครูแอนจะล้างมือหกขั้นตอนอย่างไรนะคะอ่าตอนแรกบีบสบู่นะคะ เปิดน้ำถูสบู่ ขั้นตอนแรกนะคะ ถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่สองนะคะ หลังมือ ซอกนิ้ว สลับกัน ซ้าย ขวานะคะ ขั้นตอนที่สาม กำปั้น สลับกัน ซ้ายขวา ขั้นตอนที่สี่ นิ้วโป้งลงนะคะ หมุน สลับกัน ซ้ายขวาเหมือนเดิม ขั้นตอนที่ห้านะคะ ปลายเล็บ สลับกันซ้ายขวาเหมือนเดิม ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่หก ข้อมือ เสร็จแล้ว ต่อไปล้างน้ำ ปิดน้ำนะคะ อ่ะ เป็นไงคะ หกขั้นตอน อ่ะ ให้นักเรียนนะคะ ปฏิบัติตามการล้างมือตามครูแอนด้วย หก ขั้นตอนนะคะ ไม่ว่าเราจะไปไหน ไปอยู่ข้างนอกหรือว่าทำอะไร แค่นักเรียนล้างมือ หก ขั้นตอนนี้นักเรียนก็จะป้องกันโรคโควิด สองพันสิบเก้า ได้แล้ว ที่สำคัญดูแลตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ